เมื่อวันที่ผ่านมาค่ะศึกไทยลีกนะคะกับ Friday Night ค่ะมาดูคู่นี้กันหน่อยค่ะ เป็นสิงห์เชียงรายนะที่มาตามตีเสมอสุโขทัย FC แบบดราม่าค่ะในช่วงทดเจ็บก็เสมอกันไป1-1ค่ะ เกมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก1ค่ะนัดที่ทะเลหลวงสเตเดียมนะสุโขทัย FC ค่ะเปิดบ้านรับการมาเยือนของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดค่ะเกมนี้ค่ะเจ้าบ้านเป็นฝ่ายได้ประตูขึ้นนำก่อนนาทีที่ 63 ค่ะจากการทำประตูของซิโรจน์ฉัตรทองค่ะแล้วก็เกมทำท่าเนี่ยว่าจะจบด้วยชัยชนะของเจ้าบ้านนะแต่ปรากฏนาทีที่ 90+6 ค่ะนาทีบาปนาทีสุดท้ายจริงๆค่ะเป็นอิซึกิอิโนโมโตะนะคะที่ยิงให้สิงห์เชียงรายตามตีเสมอได้1-1ก็แบ่งแต้มกันไปคนละ1แต้มค่ะก็เลยจบเกมนี้เป็นสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดก็ยังอยู่ที่4เหมือนเดิมค่ะจากการเก็บเพิ่มเป็น9แต้มส่วนสุโขทัยค่ะก็มี6แต้มรั้งที่10บนตารางคะแนนค่ะ
ก็มีการแข่งขันกันต่อเนื่องนะครับ คู่นี้ก็แบ่งแต้มกันไปทีมละ1คะแนนมาดูโปรแกรมวันนี้หน่อยครับกับวันเสาร์ที่มีการแข่งขันกันทั้งหมด4คู่ด้วยกันนะครับก็จะมีน้องใหม่อย่างอยุธยาครับที่ปีนี้ถือว่าผลงานเนี่ยฟอร์มแรงขึ้นมาเลยแต่ว่าวันนี้เจอศึกหนักครับเปิดบ้านเจอกับแชมป์เก่าอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับแข่งขันกันเวลา 5 โมงเย็นครับส่วนระยอง FC ครับจะเปิดบ้านเจอกับอุทัยธานีทีมในโซนท้ายตารางครับ 18:30 น.ชลบุรี FC ครับอีกหนึ่งน้องใหม่ที่ยังไม่ชนะใครครับจะเปิดบ้านเจอกับ PT ประจวบ FC แล้วก็พลังการน้องใหม่เช่นเดียวกันครับจะเจอกับลำพูนวอริเออร์ในเวลา 1 ทุ่มครึ่งก็เดี๋ยวต้องรอดูบรรดาทีมที่อาจจะยังผลงานไม่ดีเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่สามารถเก็บ3แต้มได้เนี่ย
อืม
วันนี้ลงสนามทั้ง3ทีมเลยนะดูว่าจะมีใครปลดล็อกเก็บชัยชนะหรือไม่นะครับ
ค่ะ นี่แก๊งน้องใหม่นะ